ไม่ได้เอาออกมา
ดี
ของตายายแปรจ้ะ
เหรอคะขอโทษนะ
ปาดของเราแม่นเป๊ะพอดี
ไม่ได้จ้ะ
จ๊ะ ไปจ้ะไปเธอฉันขอโทษนะ
มา
มา
มายายเลี่ยนเอาแบบเมื่อกี้เลยนะ
มาจ้ะ ป๊า
นะ
ดได้เส
ยังไงก็เข้าเหรอ
ย
หัวล่ะยังไงก็เข้าหรอมาสั่น
มาแปรเรามีปิงปองเพียงสามสิบลูกเองนะใครได้น้ำเยอะกว่าคนนั้นชนะนี่จ้าฮ่าฮ่าฮ่ามาเลยจ้า
เจิบ
เจิบ
ปึ๊บ
โอ้
โอ้
โอ
โห
โอ้
้
มาจ้า
เล็งอันใหญ่แต่ได้อันเล็กก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะ
จ้าดีกว่าบ่ได้จ้า
ไปเทลงเลยจ้า
ก็ยังดี
ยังดี
ก็ดี
ยังดียังดีกว่าบ่ได้
ยายแปรค่ะ ว้าว โอ้ยเสียว ยายแปรได้ถังใหญ่ไปแล้ว
มาเด้อขวัญเด้อ
ยายเลี่ยนเลงดีๆนะคะ เดี๋ยวให้ยายแปรเทน้ำหมดก่อน
ถังใหญ่ยังอยู่ค่ะ
ยายเลี่ยน
จ๋า
ดูถังยายแปรสิคะ
ฮ่า ฮ่า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เก็บเล็กผสมน้อยเลย
เก็บเล็กผสมน้อย
โอ้ยเนาะเมื่อไหร่จะโดนถังใหญ่เหมือนเพื่อนเนาะ
มาค่ะยายแปร เรียงดีๆนะมีเพียงสามสิบลูกนะคะ โอ้เอาดีๆนะ
โอ้ย
เอ้า มันบ่อยากมาแต่อย่างนี้ เฮ้ยมาใครจะได้ถังใหญ่
ปั๊บ
ว้าวปัดโทปัดโท
ปัดโทปัดโทปัดโทโอ้โหโอ้โหปัดโทปัดทุน
ยายแปรอย่าให้พลาดนะ เล็งดีๆ
ถ้าเธอเป๊ะฉันก็เป๊ะ
มาค่ะยายเลี่ยน
เดี๋ยวเข้าไปเอาก่อน
โอ้ได้อยู่เหรอคะโอ้ขอโทษทีค่ะ เล็งแต่ถังใหญ่
เลยค่ะ
มาจ้ะ
โอ้โห
โอ้
ว้าวก็ถังเล็กก็ยังดีอยู่
ก็ดีอยู่ก็ดีกว่าไม่ได้
จ้ะ
เหงื่อหกแล้ว
เก็บเล็กผสมน้อยหรือว่าจะเอาถังใหญ่แล้วแต่นะคะ โอ้ยากอยู่นะ
ฮะ
ก็ยังดี
ก็ยังดีดีกว่าบ่ได้
เลข เลขอันนึงขึ้นไปคออันนึงขึ้นดีแท้
โอ้
ก็ดีตัว
ยอยากได้ถังใหญ่ก็ไม่ได้อะมันเข้าถังเล็ก
โอ้ยยายแปรได้อยู่
เสยเสย เขาเส
เข้าเซยเลียน
ย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เจ้าสิไลก็ข่อยแล้ว
ยายเลี่ยนปลาแล้วจ้ะปลาแล้วจ้ะยายเลี่ยน
จ๋า
ไม่ได้เอาออกมา
ดี
ของตายายแปรจ้ะ
เหรอคะขอโทษนะ
ปาดของเราแม่นเป๊ะพอดี
ไม่ได้จ้ะ
จ๊ะ ไปจ้ะไปเธอ ฉันขอโทษนะ
มา
มา
มายายเลี่ยนเอาแบบเมื่อกี้เลยนะ
มาจ้ะ
นะ
ป๊า ดได้เส
ยังไงก็เข้าเหรอ
ย
หัวล่ะยังไงก็เข้าหรอมาสั่น
โอ้ยเนาะ
ปาด
ยายแปรต้องรีบเก็บแล้วนะ
ยังไงก็เข้าก็เข้าค่ะ
เร่งอันใหญ่บ่ได้ต้องเร่งอันน้อยยายแปร ถ้างั้นมันจะไม่ได้นะคะ <laughs> โอเค
มา เก็บเล็กผสมน้อย
เก็บเล็กผสมน้อยก็มีโอกาสได้อยู่ค่ะ ใกล้หมดลงทุกวันแล้วนะ โอเค
โอ้
เป็นจังไดนอเรียน เอ้ยข่อยสิท่านเจ้าบ่
โอ้ยเด็กไก่เหลือเกินโอ้ทำยังไงก็เข้าเหรอ
โอ้
พี่เลียนน้องแปรจะตามทันแล้วนะ
จ๋า น้องเปโอ้ยเด็กไก่แล้วนะโอ้ยหนอฮ
ไปแม่
โอ้ยเสียว
ะ ฮะ
โอ้ โอ้ ขนาดเก็บเล็กผสมน้อยก็ใกล้แล้วนะ
อืมหอมเข้าหอมเข้าแล้วเนี่ย
โอ
โอ้
อะไรคือความ
อะไรคือหอมเข้า
หอมเข้าหอมเข้าหอมเข้า
แปลเป็นภาษากลางให้พี่น้องเพิ่นฟังไง
แปลเป็นภาษากลางสิ
มันกำลังเตรียมเข้าเตรียมเข้าได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
อ๋อ
ความว่า
โอ
โอ้ขันแปร้โอ้
หอมเข้าหอมเข้าแล้วนะ
กำลังกำลังเพิ่มมาอีกเพิ่มมาอีก
อย่าทำเหียนะ อย่าทำหก
อ่ามัน
ยาย
นะ
กำลังเพิ่มมาจ้า
เลียน เวลามันแปลเป็นภาษาไทยทำไมมันยาวมากเลย
โอ้มันได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
โอ
โอ้
จ้า
้
ย้อนยังไงก็เข้าเหรอ
ยนยังไงก็เข้านะ
ไม่แน่นะคะ ถ้ายายแปร
ไปไหม
คะ
เก็บแต้มได้ข้างหลังอาจจะชนะได้
เอ้ย
โอ้
ฮะเข้าเสยอ่ะ
ศิษย์น้องจะตามศิษย์พี่ทันไหมนะ
เข้าเสยนะลูกโอ้ยลูกสันนี่เข้าเสย
มาค่ะยายแปร
โอ้ ยลูกสัตว์นะเขาเสยพะนะ
โอเค
ของเธอก็เข้าอยู่นะน้องนะ
เขาเยอะแต่มันเขาน้อย เข้าน้อยๆเก็บไปเรื่อยๆ
เก็บ
ช่วงที่เรียนมันบ่เข้า
เฮ้ย
โอ้
ปากกว้างอยู่นะคะอาจารย์นี่ อู้
ปั๊บ
ยายแปรหมด
หาไม่มีแล้วค่ะ
โอเค นะขอไปดูค่ะ
โอ้สิทธิ์พี่อยู่แล้วค่ะ
โอ้
สิทธิ์พี่มาเอง
ไม่ต้องบอกก็รู้
ค่ะ
สิทธิ์พี่ชนะค่ะ ไป เราไปลุ้นรางวัลกัน
คารวะสิทธิ์พี่
ค่ะค่ะค่ะต้องคารวะอาจารย์ด้วยนะ
อาจารย์เขาไปใส่เอาง้อเขาควักแล้ว
โอเค
ค่ะ
คือวันนี้
อืมศิษย์พี่ไม่หมาน
ไม่หมานนะคะ
ค่ะ
ศิษย์พี่ไม่หมานเลยนะน้อง
วันนี้ไม่มีเงินเลยนะวันนี้
ศิษย์
ไม่มี
ค่ะ
น้องก็ไม่หมานเราก็ไม่หมานด้วยกันนั่นแหละ
รางวัลใหญ่เลย มันเป็นคลิปสุดท้ายนะ
จ้า ขอให้หมานหมานนะอาจารย์มาลงลูกหลานหน่อยให้ลูกหลานหมานหมานเด้อ
โอเคมาค่ะ ยายเลี่ยนครั้งที่หนึ่งมาเลยจ้
ไปค่ะ
ใ
ะ
มัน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 
โอ้ห้าร้อยอยู่ค่ะ
ได้ยังไง ได้แล้ว โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยขวัญมาแล้ว
มายายแปรค่ะ
เราลืมข้าว
ขวัญมา
มันบ่ได้เบิดมือ
มามามาขวัญมาขวัญขวัญกันมันได้ได้ ได้ได้ได้
จอดพันให้หน่อยจอดยี่สิบบาททีละ
ยายเลี่ยน
จ๋า
อีกครั้งหนึ่งถ้าไม่ได้กรรมการกินเรียบนะจ๊ะมาจ้ะ
ไป
ได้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 มัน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 
เลี่ยนไปฮอดพัน
มามา
ไม่เป็นไรค่ะได้ห้าร้อยก็ดีแล้วมานอยู่นะคิดว่า